อนุโมทนาในบุญญกิริยา ที่คณะสงฆ์วัดทุ่งลานนาและคณะศิษย์วิสาสิกชนทั้งหลาย ซึ่งมีท่านพระครูกิจจานุกูลเจ้าอาวาสวัดทุ่งลานนาเป็นต้นเป็นประธาน ได้ร่วมกันบำเพ็ญให้เป็นไป เนื่องในงานพระราชทานเพลิงศพ หลวงพ่อพระครูเนกขัมมคุณาจารย์ อดีตเจ้าวาดวัดทุ่งลานนา เพื่อแสดงปฏิการคุณ ตอบแทนคุณูปการอันเป็นประโยชน์ต่อภิกษุสามเณร ต่อวัดและต่อพระพุทธศาสนา ตลอดถึงเยาวชนและคฤหัสถชนทั่วไป ที่หลวงพ่อผู้มรณภาพ ได้ปฏิบัติบำเพ็ญมา ข้อนี้เป็นไปตามหลักคำสอน ในทางศาสนาที่ว่าด้วยเรื่องกตัญญูกตเวทิตาธรรม ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญอันเป็นเหตุให้คนเรา มีไมตรีจิตคิดถึงกัน ไม่ว่าจะยามอยู่หรือยามจาก และเกิดความรู้สึกนึกถึงความดีที่บุคคลอื่นทำให้แก่ตน แล้วหาทางตอบแทนทางใดทางหนึ่ง ในโอกาสอันเหมาะอันสมควร ซึ่งท่านแสดงว่า เป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายของคนดี คือเป็นข้อที่คนดีเขาประพฤติปฏิบัติสืบเนื่องกันมาแต่โบราณกาล หลวงพ่อพระครูเนกขัมมคุณาจารย์ถือกำเนิดมาในโลกนี้ ที่ตำบลบ้านกาดอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อปีพ.ศ. 2472 เมื่อเจริญวัยขึ้นได้ศึกษาเล่าเรียน จนจบชั้นประถมปีที่ 4 แล้ว ได้บรรพชาเป็นสามเณร และได้อุปสมบทเป็นภิกษุ ได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย จนจบนักธรรมชั้นเอก ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าจังหวัดลำพูน และสอบได้อภิธรรมชั้นโท ที่วัดระฆังโคสิตารามกรุงเทพมหานคร ต่อมาในปีพ.ศ. 2511 ได้เป็นประธานดำเนินการก่อสร้างวัดทุ่งลานนา และได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งลานนาในปีพ.ศ. 2512 เมื่อเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็ทำหน้าที่เจ้าอาวาส ด้วยความรับผิดชอบ ได้ก่อสร้างถาวรวัตถุประจำวัด ไว้มากมาย เช่นสร้างกุฏิสงฆ์สร้างอุโบสถ สร้างกำแพงรอบเขตวัด สร้างซุ้มประตูวัดทั้งสี่ด้าน สร้างศาลาหอฉัน สร้างโรงครัวสร้างศาลาการเปรียญ สร้างหอระฆัง สร้างอาคารโรงเรียนพระปริยัติธรรม สร้างฌาปนสถาน วัดทุ่งลานนา สร้างเจดีย์แบบเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพ สูง 30 เมตรฐาน 19 เมตร ถมดินปรับพื้นที่วัดทุ่งลานนาทั้งหมด 16 ไร่ พร้อมทั้งทำถนนคอนกรีตภายในวัดรวมความยาว 400 เมตรเศษ นอกจากพัฒนาวัดทุ่งลานนาทั้งวัดแล้ว ยังได้ไปสร้างสำนักสงฆ์ที่ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ บนเนื้อที่ 19 ไร่อีกส่วนหนึ่ง ส่วนงานในด้านสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือชาวบ้านนั้น หลวงพ่อพระครูเนกขัมมคุณาจารย์ ยังเป็นประธานสร้างอาคารพยาบาลในเขตโรงเรียนราชดำริ สร้างบ่อน้ำบาดาลพร้อมถมดินรอบวัดเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แก่ประชาชนผู้อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียง และได้ก่อตั้งกองทุนเพื่อการศึกษาแก่เยาวชน ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาและระดับอุดมศึกษา พร้อมก่อตั้งมูลนิธิเทคขมคุณาจารย์ ประจำวัดทุ่งลานนาไว้ จากผลงานที่ได้แสดงมาข้างต้น แสดงถึงความเป็นผู้นำ เป็นผู้ปกครองวัดที่สมบูรณ์แบบ เป็นที่ไว้วางใจของผู้ใหญ่ ที่เป็นที่เคารพรักของคณะศิษย์ เป็นที่ศรัทธาของสาธุชนชาวบ้านทั่วไป แสดงถึงวิสัยทัศน์และความสามารถของหลวงพ่อว่า เป็นผู้ชำนาญในด้านช่างศิลป์ในการก่อสร้าง การวางแผนและจัดทำสิ่งต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ไว้เป็นรูปธรรม และเป็นแบบอย่างแก่ชนรุ่นหลัง แสดงให้เห็นว่าท่านใช้ชีวิตของท่านสร้างความดี สร้างผลงานมาโดยตลอด ด้วยความเสียสละทุ่มเทจริงจัง ไม่ปล่อยวันเวลาให้เปล่าไปโดยไร้ประโยชน์ ชีวิตอย่างนี้เป็นชีวิตที่น่ายกย่องนับถือ ควรแก่การเคารพกราบไหว้ ในพระพุทธศาสนายกย่องไว้ว่า ชีวิตที่สร้างสรรค์ประโยชน์นั้น เป็นชีวิตที่ดำรงอยู่ด้วยความไม่ประมาท หลวงพ่อพระครูเนกขัมมคุณาจารย์ ก็ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท ภิกษุผู้ยินดีในความไม่ประมาท ไม่ปล่อยปละละเลย หน้าที่การงานด้วยความประมาท เห็นว่าความประมาทเป็นบ่อกเกิดแห่งความเสียหาย จัดเป็นภิกษุที่ควรแก่การยกย่อง ไม่ควรที่จะเสื่อมถอยด้วยประการทั้งปวง ผู้ไม่ประมาทเช่นนี้ หากบุญบารมีถึงความสมบูรณ์ย่อมได้บรรลุถึงคุณธรรมสูงสุด คือพระนิพพานได้ ดังพระพุทธพจน์ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรับรองไว้ ในพระธรรมบทขุททกนิกาย ที่ยกขึ้นมาเป็นนิเขปบทเทศนาเบื้องต้นว่า อัปปมาทารโตภิกขุเป็นอาทิ ซึ่งท่านผู้รู้ได้แปลเป็นความภาษาไทยไว้ว่า ภิกษุผู้ยินดีในความไม่ประมาท หรือเห็นภัยในความประมาท เป็นผู้ไม่ควรที่จะเสื่อม ชื่อว่าอยู่ใกล้พระนิพพานทีเดียวดังนี้
ใกล้ๆระวังถ้าเกิดไฟ เวลาที่ ไฟพุ่งไปนะครับ นิพพาน ได้อย่างสมเกียรติสมบารมีธรรม องค์พระเจ้าอาวาส และอดีตในระหว่าง ที่พุตะไลชอเลลาแสงสีถึงเอาไว้